Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนารีรัตน์มิโนนะคะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องภาวะโลกร้อนค่ะ น้องๆ ทราบไหมคะว่าภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไร วันนี้พี่มีคำตอบค่ะ
Climate Change หรือสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ปัจจุบันทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกขึ้นสู่บรรยากาศของโลกอย่างไม่เคยหยุดหย่อน ซึ่งจากการกระทำเหล่านี้ส่งผลให้ชั้นบรรยากาศของโลก ค่อยๆกักเก็บพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกโดยรวมสูงขึ้นอย่างมหาศาล ต้อนรับปีใหม่กับการคาดการณ์ทางสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลก ผลของมันนั้นรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์ตัวเล็กๆ จะคาดคิดถึงผลกระทบของมันได้ จนเปรียบได้ว่ามนุษย์นั้นเปรียบเสมือนมะเร็งของโลกใบนี้ โลกยังจะคงร้อนและร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวิดีโอที่ได้รับชมไปหวังว่าน้องๆทุกคนจะช่วยกันรักษาโลกของเราให้น่าอยู่ขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ